ตามโพนตามนี่แหละครับ ลอยไปแล้วนะครับ เขาไปกินหมดแล้ว อันนี้มา ดักฮอยเก่าเขาซื่อๆ เนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้น โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ กลับมาพ้อกันในช่องคนบ้านทุ่งพากินพาเที่ยว ครับ มื้อนี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ <coughs> เฮาก็สิมา ดักหนูครับ ดักหนูเนาะ เฮาก็สิใส่นี่ครับ กับดัก นี่แบบนี้เลย เหยื่อเฮาก็สิเป็นข้าวโพด นี่ครับ ข้าวโพด นี่แนวดักหนูครับ 10 หลังครับ ลองเบิ่งครับ ว่าสิได้จักตัวนะครับ หมายเฮากันนี่ครับ เป็นทุ่งนา นี่ครับ ทุ่งนา ทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวแล้วครับ มันก็เป็นหมายเก่าเขาครับ หมายเก่าเขา หมายเก่าที่เขามาดักแล้ว ก็ลองมาดักเบิ่งครับ ว่ามันสิมีบ่นะครับ ก็ลองเบิ่ง จุดนี้ก็สิเป็นหมายแรกนะครับ หมายแรก เดี๋ยวสิมาลองดักเบิ่งนะครับ ตามโพนตามนี่แหละครับ นี่ครับ หลังแรกครับ หลังแรกนะครับ หมายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหมายต่อไปครับ นี่คือหมายที่สองครับ เบิ่งกันต่อ นี่ครับ อ่ะ มาเบิ่งกันนะครับ หลังที่สองครับ หมายทุ่งนาครับ หมายทุ่งนา มันมีฮอยมันอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิได้บ่ นี่คือหลังสุดท้ายครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทั้งเบิด 7 หลังนะครับ จาก 10 หลัง นี่ครับ ไว้มาลุ้นครับ มื้ออื่นเช้านำกันนะครับ ว่าสิติดหรือบ่ติดนะครับ มันเป็นหมายเก่าครับ วางบ่ทันเบิด มันมืดก่อนเนาะ เราก็ต้องไปพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ มาลุ้นกันนะครับ มื้ออื่นเช้าครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ เดี๋ยวเราสิมายามกับดักหนูที่เฮาดักไว้เนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ ประมาณ 6 โมงครึ่ง บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะครับ เฮาไปลุ้นเบิ่งว่าสิมีบ่ แต่เมื่อวานดักได้แค่หกหลัง เอ้ย เจ็ดหลังครับ มันก็อาจสิบ่ติด เพราะว่ามันสิเบิดแล้วครับ หนู มันวายเบิดแล้วนะครับ เขาเอาไปกินเบิดแล้ว อันนี้มาดักฮอยเก่าเขาซื่อๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันครับว่าสิมีบ่ ไปครับ นี่คือหลังที่หนึ่งครับ ไม่ติดนะครับ บ่ติดครับ มันเป็นฮอยเก่าเขาครับ ก็เลยบ่ติด เดี๋ยวไปลุ้นต่อไปครับ หลังที่สอง เงียบเลยครับ เงียบเลยพี่น้อง หลังที่สอง อันนี้คือต้นมะกอกครับ มะกอกเป็นหน่วยแล้ว ก็เหลือบ่หลายครับ หน่วยมันนะครับ ไว้ตำบักหุ่ง ตำใส่กุ้ง นะครับ บรรยากาศบ้านเฮา บ้านนอก ดีดครับ ไม่โดนตัว ดีดแต่บ่โดนตัวครับ นี่ครับ โอ้ โดนครับนี่ หนูน้อยครับ โดนหนูน้อย หนูใหญ่บ่โดนครับ เอา ไปลุ้นกันต่อไปครับ ลุ้นกันต่อครับ <coughs> สามหลังมาแล้ว นี่หลังที่สี่ โอ้ย บ่โดนครับ บ่โดนครับ คือบ่โดน ปาด ดีดครับ แต่ว่าเห็นตัว นี่ บ่ติดนี่ครับ ลุ้นกันต่อครับ อีกสามหลังสุดท้าย สามหลังสุดท้ายสิติดบ่ โอ้ ดีดบ่ติดครับ บ่ติด อีกสองหลังครับ อ่ะ มาลุ้นกัน ติดก็ติดตัวน้อยๆครับ ตัวน้อยๆขาดเคิ่งเลยครับ มันกินบ่ได้ น้อยน้อย โอ้ย ดีดครับ แต่บ่ติด เอา หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย บ่ติดครับ ติด บ่ติด เบิดแล้วครับ ใส่มาเจ็ดหลัง บ่ติด ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา นะครับ เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ